สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับช่องเกษตรอินทรีย์ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตค่ะวันนี้เราจะมาฉีด 4T สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชผสมกับอะมิโนแบล็ค 4T ใส่ปริมาณ 19 ไร่นะ 19 ช้อน เป็นข้าว MG 16 วัน 4T จะช่วยให้พืชสังเคราะห์แสงดีขึ้นให้พืชกินปุ๋ยรากเนี่ยก็คือจะยาวขาวนะคะเติบโตสุดสายพันธุ์ ข้อสำคัญก็คือ 4T จะช่วยให้ท่าน ลดปุ๋ยส่วนของอะมิโนแบล็ค เป็นอะมิโนพืชจะช่วยการเพิ่มแป้งและน้ำตาลนะคะให้กับพืช วันนี้จะเห็นได้ว่าเราไม่ใส่ผ้าปิดจมูกแล้วก็ถุงมือนะคะเพราะว่า 4T กับอะมิโนพืชเนี่ยปลอดภัย 100% เดี๋ยวมาดูวิธีการผสมนะคะอันนี้ 4T นะ1ซองมี40ช้อนนะ วันนี้เราฉีดพ่น19 ไร่ก็คือ19ช้อนนะคะตัดเลย เป็นช้อนขนาดนี้นะ ช้อนกาแฟค่ะนี่นะ อันนี้เราเตรียมน้ำไว้แล้ว19 ไร่เราเตรียมน้ำใส่ถังภาชนะนี่ก็คือ95 ลิตร 4T ใส่ลงไปเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 17 18 19ค่ะ ปิดนะคะปิดซองไว้แบบนี้นะคะ แล้วค่ะใส่ถุงซิปค่ะ เปิดซองแล้วใช้ได้นาน2 ปีนะคะ1 ไร่ 1 ช้อนโปรแกรมการฉีดของแต่ละพืชไม่เหมือนกันค่ะ ค่ะดูการแตกตัวของ 4T นะ อันนี้ให้ดูนะ แตกค่ะ ทางนี้ปลอดภัย เรารีบทำเวลานะ เรา คน แต่ปลอดภัย ปลอดภัยมากเลยค่ะ ปลอดภัยไหมปลอดภัย แต่จะไม่ดื่มโชว์นะ ต่อไปนะคะ ใส่ในส่วนของอะมิโนพืช เรียกอะมิโนแบ็กนะคะ เพิ่มแป้งและน้ำตาลและ ป้องกันเชื้อรา นี่ เราใช้ในปริมาณ 950 ซีซี 1 ไร่ใช้ 50 ซีซี <laughs>